อะไรกันเนี่ย เล่นอะไรกัน เล่นจับโจรเหรอ
เดี๋ยวฉันจับแขนเอง สวัสดีค่ะน้องมารีวันนี้เราจะมาเล่นโจรจันทร์
สวัสดีค่ะน้องบอกค่ะ วันนี้จะมาเล่น
สวัสดีค่ะน้องเลิฟพ่อจะมาเล่นพายตัว
คนลักพาตัวค่ะ
โอ้เจ็บตูด
ไป
อย่า
พี่เด็ก
อืม
ผมก็สรุปแล้ว
เอาหลบตาที่ลูกหลบตาเห็นไหมน่ะตามาน่ะ หลบตา
ทำแบบนั้น
อ๋อ
หลบตา
มือ
ดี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 
ผม
ดีดีๆ
ฟาดพื้นเลยนะน่ะ
ไม่ไหวเออ
อุ้มมันไม่ไหวหรอกน่ะ
ใช่มันโตแล้วไอ้เลิฟอ่ะ คนนึงท้ายคนนึงหัวได้แค่หลุดมือมาหัวไอ้เลิฟน็อกพื้นตายเลย
เออ
ไม่ได้อะลูก
ยายเอา
โอ้พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วทำไมทำหน้าอย่างนั้นเป็นยังไง <laughs> แย่แล้ว
ปูผ้าแล้ว แม่งจะหกโมงแล้วจะปูผ้าอีก
เนี่ย
อ่ะลูก
นู่นนู่นไอตัวนู้นน่ะ น้อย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 อยู่นู่นน่ะทางนู้นน่ะ
สักครึ่งชั่วโมงก็ยังดี แจ้งเลย
กะนี่หล่อนกะไม่ไม่กินไข่กินมานี่เหรอ
โอ้โหขอขอให้ได้เล่นสักหน่อยใช่ไหม
อืม
โอ้ มันเยอะนะนี่ไอหมูน้อยเดี๋ยวนี้
อย่าดูตังค์ให้มีเท่าไหร่เหรียญ
ยายดูเหรียญละยายดูเหรียญละ
เหรียญเมื่อวานที่มันเหลือเมื่อวานศูนย์สองสี่
อ๋อ อือหือ
อ่ะหกได้สามตาก็ยังดีอ่ะ
ได้ตั้ง
อ้วน
ได้ตั้งหกบาท
ไปให้พี่ได้สามตาเดี๋ยวยายแกะนี้ให้ไปให้พี่นี่
อืม
เอาเพลงมาเอง
นั่งทางเต็มเลย
อืม
กะ
เฮ้ยเฮ้ย
กะกะไม่กิน
โอ้โห
ผู้ชายมาผู้ชายมา
ใครอ่ะ
ผู้ชายมา นั่งทางเต็มวง เฮ้ย
ผู้ชายมา
อืม
ผู้ชายมาเดี๋ยวนะจะ
นี่
มาแล้ว
เฮ้ยโบทไอ้ไอ้โบทไอ้เพลงทำดี
เนี่ยพอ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 บอกว่าจะพาเล่นนี่นะมันมันเลิกเลยอ่ะ หมูน้อยเนี่ย
หายเลยไอ้โบเลยไอ้โบเลยไม่มีเพื่อนแล้วทีนี้
โบเลยไม่มีเพื่อนแล้ว
ไอ้โบเลยไม่มีเพื่อนแล้ว
โบไม่มีเพื่อนเล่นแล้วคันเนี้ย
เพลงเหลือมาเล่นกับพี่โบมา
ๆเพลง
มาเล่นกับพี่โบกันดีกว่า
เริ่มแล้วเริ่มเริ่มเริ่มจะโดน
อืมเอาตีนตีเลยเอาไม้มาดิ
ใครลงก่อน
แป๊บนึงตอนนี้ยังวุ่นวาย เงียบเงียบ
ตอนแรกเล่นเกมอยู่ดีๆ เปลี่ยนเปลี่ยนมาเล่นปิงโกเลยค่ะเนี้ย
ไปเล่นกับพี่โบปะ ไปเล่นกับพี่โบดีกว่าพี่โบ น้องงี่เง่าเห็นปะ
เรานั่ง
เอาเป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ
มันไม่ให้เล่นหนูไง
ก็นั่งอยู่เนี่ยแหละก็เอาสิจะเอากี่ตัวเขาก็นั่งดีๆ เออ